กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดงานแถลงข่าวการจัดงานสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้ ภายใต้แนวคิดอนาคตเด็กอนาคตประเทศไทย ร่วมกับผู้แทนภาคีเครือข่าย อีกทั้งยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรเด็กดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบรางวัลและเกียรติบัตรประกวดเรียงความหัวข้ออนาคตเด็กอนาคตประเทศไทย การรู้ทางภัยออนไลน์ ซึ่งกระทรวงพม.ได้บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อสร้างโอกาสให้กับเด็กและเยาวชน สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพใหม่ๆได้
ให้เห็นเลยว่าอนาคตเด็กอนาคตประเทศไทย สนุกได้แต่ต้องมีสาระแล้วก็ทำจริงนะครับ แล้วก็ทำต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่ต้องการสะท้อนให้เห็น รัฐบาลนั้นมีงบประมาณจำกัด ก็ได้อาศัย ภาคเอกชน องค์กรเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยมาช่วยสนับสนุนนะครับ ทางด้านเทคนิค ทางด้านองค์ความรู้แล้วก็ทางด้านเงินนะครับ เราไม่ได้ไปวิ่งเรี่ยไรเงินอย่างเดียว แต่ว่าขอองค์ความรู้ ขอการสร้างโอกาสให้โอกาสกับเด็ก แม้กระทั่งเป็นโค้ชชีวิต โค้ชวัฒนธรรม โค้ชทำกับข้าวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นสิ่งที่ สร้างอาชีพใหม่ๆให้กับเด็กได้ทั้งนั้น แต่สร้างโอกาสให้เขาเนี่ยได้สามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยได้
หลังจากนี้กระทรวงพม.จะไม่จัดงานวันเด็กแห่งชาติเพียงแค่วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม แต่จะจัดให้เป็นสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติ มุ่งเน้นความสนุกสนานและความมีสาระ นอกจากนี้จะมีการเปิดโครงการยุวทูตคุณธรรมให้กับสภาเด็กและเยาวชน ได้เรียนรู้เรื่องมิติของโลกยุคใหม่ ที่จะต้องไม่ตกเป็นทาสของเทคโนโลยี แต่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการศึกษา การประกอบอาชีพ อีกทั้งจะมีโรงเรียนสอนผู้ปกครอง เพื่อสอนหลักการเลี้ยงดูบุตรหลานรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพมีความเข้มแข็งจากภายใน เนื่องจากปัจจุบันเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูด้วยตัวเอง โดยจะมุ่งเน้นการสอนทักษะการใช้ชีวิตและการประกอบอาชีพได้จริง เพื่อการเป็นมนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ